สวัสดีครับครูวิวนะครับดร. Issara_Pol จังหรีดก็พบกันอีกครั้งนะครับกับการติวฟรีข้อสอบก.พ.ภาคกนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของการฝึกทำข้อสอบภาษาอังกฤษนะครับสำหรับตัวอย่างข้อสอบที่จะนำมาฝึกกันในวันนี้นะ โจทย์ก็จะมีอยู่ว่า Now แล้วก็เว้นว่างไว้ให้เราใส่ คำตอบนะครับตามด้วย Chinese is very important language Choice ที่มีให้เลือกมีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกก็คือขีดก็คือไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับหน้า Chinese นะ choice ที่ 2 ให้เติม a นะครับหรือว่า a นั่นเอง choice ที่ 3 ให้เติม an นะครับแล้วก็ choice ที่ 4เนี่ยให้เติม the สำหรับข้อสอบข้อนี้นะครับเราจะต้องรู้หลักการในการเติมคำนำหน้าของคำนาม ในกรณีของคำนามที่หมายถึงภาษา นะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือแม้แต่ภาษา จีนหรือว่า Chinese ที่ นำมาใช้ในการฝึกในวันนี้นะครับจะไม่มีการเติมคำนำหน้าใดๆเลยไม่ว่าจะเป็น a an หรือว่า the ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นคำตอบข้อที่1นะครับก็คือเว้นว่างไว้ไม่ต้องเติมอะไรครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเรียนเสริมหรือเตรียมสอบได้ที่ครูวิวโดยตรงนะครับที่เบอร์โทร 085-663-3479 หรือทาง LINE ID kewiw2525 ครับ